เราอยู่ที่ละเอียดปันปลานะครับเรามาเลือกซื้อปลา เดี๋ยวทาง ละเอียดปันปลากำลังจะเอาปลาใส่ถุงนะฮะใส่การเขาใส่ถุงยังไง วิธีการ เออ ใส่ออกซิเจนตัวนี้ออกซิเจนใช่ไหมฮะ สองร้อยสามสิบตัวนะครับโอเค ถังที่สอง สวยมากสวยมาก อ๋อก็แบ่งไปสี่ถุงเพื่อนๆ ใช้หนึ่งเดือนใช่ไหมฮะ โอ้ สวยงามสวยงาม เป็นปลาทับทิมหมันสองร้อยสามสิบตัวนะครับแบ่งเป็นสองถุงแล้วก็ปลานิลหมัน แบ่งเป็นสองถุงนะครับ ทีนี้เราไปทดลองปล่อยที่บ่อก่อนนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ เดี๋ยวถามน้องเจ้าหน้าที่ว่า จะมาดูแลมันยังไงให้อาหารเป็นยังไงถ่ายน้ำยังไงยังไม่มีความรู้ครับผม ตัวนี้จะเป็นปลาทับทิมนะครับเพื่อนๆ เออเราซื้อมาประมาณสี่ร้อยห้า สี่ร้อยสามสิบตัว ซื้อมาพันหนึ่งตัวละสองบาทสี่สิบตังค์ เอออ่าสีเหลืองสีส้ม โอเค โอ้ขี้มันเหรอ
ขี้มันครับ
เออเออเออ
เหลือหนึ่งตัว
มันจะรอดไหมเนี่ยเราจะมองไม่เห็นชัดอะลูกสีดำ มาแล้วมาแล้ว นี่ไง นี่ ปลาน้อยเหรอปลาน้อยมาแล้วลูก ไก่กอบบออยู่เนี่ย อ้าวน้องบีมเทแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเปียกบีมอย่าเปียกนะ โอเค เอาถุงขึ้นลูก นั่นนายเอาไอ้นั่นขึ้นอ่ะไอ้อะไรนะต้นกล้วยอ่ะ โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย นี่มัน นู่น บีม มันไปนู่นแล้วบีมอย่ามาอย่ามา ขึ้นมาดูที่ขอบขึ้นมาดูข้างบน ขึ้นมาดูข้างบนลูก อ่ะ ขึ้นมาดูข้างบน ไปบอกแม่มาดูปลาเลยไป นี่ปลานิล แล้วเพื่อนๆ ไหนอาหารมาอีกกำดิ
มันกลายเป็นแต่